สวัสดีค่ะ วันนี้ Jaiim Channel นะคะ ก็มาซื้อพันธุ์กบไปเลี้ยงนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าที่เลี้ยงเป็นยังไงนะคะ แต่ตอนนี้กำลังนับพันธุ์กบ พ่อค้ากำลังนับให้นะคะ เป็นพันธุ์กบนาผสมพันธุ์ กบ พันธุ์ฟอกนะคะ นี่ ดูใกล้ๆกันเลย บุมบัมบุมบัมนะคะ
มันนิ่งเลยนะโคนนะ มันต้องมาอยู่นิ่งเลยอะ
ใส่ในถุงแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะเอาไปเลี้ยงที่บ้านแสนตอกันนะคะ Jaiim Channel ก็จะทำเป็น พื้นที่ เลี้ยงกบ เลี้ยงปลา เลี้ยงหอยนะคะ แล้วก็ทำ เอ่อเกษตรเยอะๆนะคะ จะได้ให้ คนดูดูกัน ว่ามีอะไรบ้างนะคะ กบตัวน้อย น้ำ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  วันนี้มาซื้อพันธุ์กลับไปก็เอาไปปล่อยนะคะ Jaiim Channel ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
อ้าว